สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Lio Bliss รังสิตบางพูน ทาวน์โฮมคุณภาพจากบริษัทละลิน Property จำกัดมหาชน ดิฉันจิตราพรชิโนไทย หรือโอ เป็นที่ปรึกษาประจำโครงการ พร้อมให้คำปรึกษาทั้งสำหรับบ้านใหม่ของคุณ บุตรหลาน หรือการลงทุน ยินดีให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะพามาชมโครงการ Lio Bliss รังสิตบางพูน ซึ่งเป็นทาวน์โฮมโครงการใหม่จากบริษัทละลิน Property กันค่ะ โดยโครงการของเราค่ะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำในย่านรังสิตหลายที่เลยค่ะ ทั้งฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เซียร์รังสิต มอรังสิต ตลาดสัมมกรเมืองเอก ตลาดรังสิต และอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ โดยการเดินทางของเราค่ะ สะดวกเชื่อมต่อกับถนนสายหลักได้หลายสายเลยค่ะ รวมถึงใกล้ทางด่วนอุดรรัตยา และก็ใกล้จุดขึ้นทางด่วนโทเวด้วยค่ะ โครงการ Lio Bliss รังสิตบางพูนค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น บนพื้นที่โครงการถึง ยี่สิบสาม ไร่ และเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนบ้านเพียง สองร้อยสี่สิบ หลังค่ะ พร้อมแบบบ้านให้เลือก สอง แบบ คือแบบเชอร์และแบบเชอริส ตัวแบบบ้านเชอร์เป็นแบบบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางเมตร ส่วนแบบบ้านเชอริสค่ะ เป็นแบบบ้านที่เพิ่มตามความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น โดยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของบ้านถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร จำนวนห้องนอนถึง สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และเพิ่มเป็น สอง ที่จอดรถค่ะ ส่วนการออกแบบโครงการค่ะ เราออกแบบโดยใช้แนวความคิด Design for Urban Lifestyle เพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนเมือง ผสานเทคโนโลยีบ้านเย็น เพื่อช่วยประหยัดค่าไฟในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ กับแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นในแบบฉบับของ Le Corbusier ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาชมบ้านพร้อมโอกันเลยนะคะ เข้ามาในตัวบ้านเราจะพบห้องนั่งเล่นก่อนค่ะ ตัวห้องนั่งเล่นกว้างขวาง สามารถวางโซฟาตัวใหญ่สำหรับทุกคนในครอบครัวของคุณได้เลย ถัดมาจะเป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งความลึกของตัวบ้านที่มากขึ้น ความสุขที่ขยายขึ้น ทำให้เรามีห้องรับประทานอาหาร ซึ่งแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนจากห้องนั่งเล่นค่ะ ทำให้โต๊ะรับประทานอาหารของคุณเพิ่มจำนวนสมาชิกได้ถึง หก ที่นั่งเลยค่ะถัดมาค่ะจะเป็นพื้นที่ส่วนของครัวในตัวบ้านค่ะ พื้นที่นี้เราสามารถทำเป็นแพนทรีครัวเล็กๆ หรือจะวางตู้เย็น หรือจะวางเครื่องครัวบางอย่างก็สวยงามค่ะ ส่วนสำหรับตัวเชอริสนะคะ เราจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มขึ้นมาเป็นห้องนอนด้านล่างค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งห้อง สามารถทำเป็นห้องนอนได้ค่ะ หรือทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องนั่งเล่นสำหรับทุกคนในบ้าน หรือสำหรับช่วงเวลา work from home ช่วงเวลาเรียนออนไลน์ ทำเป็นห้องทำงานก็เหมาะค่ะ สำหรับชั้น สอง ด้านฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งกว้างเต็มพื้นที่ ห้าจุดเจ็ด เมตร สามารถวางเตียง king size ได้อย่างสบายๆค่ะ พร้อมมีพื้นที่เหลือสำหรับวางตู้ข้างเตียงได้ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนพื้นที่อีกข้างหนึ่งค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวหรือว่าห้องทำงาน ก็ตามแต่สไตล์ของคุณลูกค้าเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับสมาชิกที่เพิ่มขึ้น เรามีห้องนอนอีก สอง ห้องค่ะ ซึ่ง สอง ห้องนอนนี้สามารถวางเตียงได้ถึง สาม ฟุตครึ่งค่ะ หรือแม้แต่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องพระก็ได้เลยค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการค่ะ เราออกแบบโดยใช้ความคิด Design for Green Living ซึ่งประกอบไปด้วยถนนเมนหลักกว้างถึง สิบสอง เมตร คลับเฮาส์ส่วนกลาง และสำหรับสายสุขภาพค่ะ เรามีอุปกรณ์ออกกำลังกายสะดวกครบครันค่ะ สวนสาธารณะสไตล์ Tropical English Cottage กล้องวงจรปิดทางเข้าออกของโครงการ และสำหรับ member เรามีคีย์การ์ดสำหรับการเข้าออกค่ะ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และพิเศษสุดๆ ในเดือนนี้นะคะ ครบรอบ สามสิบห้า ปีและลิน Property ช่วยผ่อนสูงสุด สามสิบห้า เดือนค่ะ พร้อมโปรโมชั่นของแถมจัดหนักจัดเต็มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการ Lio Bliss รังสิตบางพูนของเราสำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งหรือจะโทรมาคุยกับโอที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ทางโครงการ Lio Bliss รังสิตบางพูนและโอ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ